ผมพี่อ่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มีดอกไม้ผ่านมาแล้วจะกราบแต่ไปหาแกน
พี่แอนไปเอาอันนั้นน่ะไปเอาทูบให้ท่านนายกกันไป
ไปปะดาไป
ไป
วางไว้ก็ได้ ถ้าพระเจ้าจะถ่ายนายกกันไป
ไป
ไป
นายกมากราบหลวงปู่ขอพรสิ
โอ้โห
โอ้
แต่ประดาไม่ช่วยเขาจับนี่ดีกว่าเจ้า
ได้เบอร์หนึ่ง
อ๋อเมื่อไหร่ครับท่าน
เมื่อวานจับเบอร์เมื่อวาน
วันที่เท่าไหร่ครับ
เลือกวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
โอเคครับ มา
ครับ
ประดา
มากราบหลวงปู่
โอ้ยเสือดีกว่าไป
ให้เสือช่วยจับนะ
เสือเสือเอาไปถ่ายท่านนายกไป งั้นป้าดาไปก่อนก็ได้ไป
จ้ะ
แอน เอาใบสีท่านนายกอันหนึ่งเด้อ ไม่ไม่ต้องคิดค่าอะไรกับท่านนายกหรอก
จ้าจ้า
เอาใบสีท่านนายกขอ
ตอนนี้
ไป
พรปู่ให้สำเร็จ
เพื่อ
ไป
ชิงตำแหน่ง นายก เทศมนตรี
แล้วก็จะลงสมัครใหม่
ตำบล กุดเรือคำ
แม่นบ่เสือ เพิ่นจะลง
ลงสมัครแล้วจะได้เบอร์หนึ่งใช่ไหม
อืม
บอก
เพิ่นจับเมื่อวานนี้ได้เบอร์หนึ่ง
โอ้ทำไมลมหนาวเนี่ยดาด้า
โอ้ยลมหนาว
มันฤดูอะไรกันแน่
ไม่รู้งงงเหมือนกัน
เออ
ทำไมมันหนาวเดือนมีนาเมษา
เออ
เมษาสงกรานต์ฝนตกนี้รับรองไม่มีใครเล่นน้ำกันแล้วมันหนาว
เออ
เฮ้ยหนาวเย็นตั้งแต่วันนี้เลย
แล้วจังหวัดอื่นเขาจะหนาวเหมือน จังหวัดกุดเรือคำไหมเนี่ย
ขออย่างเดียวเสือ ฝนมาลมมาขออย่าแผ่นดินไหวก็แล้วกัน นะ ขออย่าแผ่นดินไหวก็แล้วกัน
ครับเมื่อวาน
ครับ
มาไปจับเบอร์
อย่างนั้น
ได้เบอร์หนึ่ง
ครับ
ก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มา ขอพรจากหลวงปู่ให้มีโชคมีชัยในให้ชนะในการเลือกตั้ง
ครับ
เลือกตั้ง
เลือกวันไหนครับ
เลือกวันที่สิบเอ็ดพฤษภา
สิบเอ็ดพฤษภา
สิบเอ็ดพฤษภา
สิบเอ็ดพฤษภาจะถึง
ก็มีเวลาหนึ่ง
ขอให้ท่านนายก
เดือนกว่า
เดือนสิบวัน
ได้
ก็มาขอพรหลวงปู่ให้ผ่าน
นะ
สาธุนะคะ
อืม ท่านนายกเพิ่นก็ได้นับถือและศรัทธาองค์ปู่นะคะก็มาขอพรนะคะ
ลุงจะกินแจ่วแต่เช้าเลย
ในการลงนายกครั้งนี้นะคะ
ชาวตำบลกุดครับ ให้โอกาสนะครับไปพัฒนาบ้านเมืองกุดโล ช่วยคะแนนท่วมท้นขาดลอย ขอตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลกุดคำ ครับห้าตำแหน่งนี้ค่ารับผิดชอบ
สาธุสาธุ
สาธุขอให้ท่านนายกได้สมใจ
ช่วยดลบันดาล
ครับ
ให้ชาวบ้านที่จะมาเลือกตั้งเลือกแต่ท่านนายกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หวังนะคะ นะเพราะว่าท่านนายกจิตใจดีมากเลย
ครับ
นะเป็นกันเองน่ารักมากนะคะ
กลับมาดำรงตำแหน่งอีก
ค่ะ
นะ
ครั้งหนึ่งต้องเบอร์หนึ่งเท่านั้น
ครับ
โชคดีมากเลยนะ จับได้เบอร์หนึ่ง
ให้กุลคำได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ โอ้ใช่เลย
สารงานเดิมเพิ่มงานใหม่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าเราก็หวังเหมือนกันว่าเราจะได้หลอดไฟด้านหน้าถนนฮะ
ครับ
ตรงบางปู่จนถึงสุด
ครับจะประสานจะประสาน
สะพานเลยนะคะ ค่ะ
ทางหลวงชนบทอันนี้
ครับ
ค่ะ
ทำแล้วทำต่อทำอีก
ขอให้องค์ปู่ประทานให้ท่านนายกได้ เราจะได้ไฟด้านหน้าองค์ปู่
ขอขอตำแหน่งขอตำแหน่งนายกนายกเทศมนตรีตำบลกุลคำนะครับ
ครับ
อีกวาระหนึ่ง
ครับ
ครับเขาให้อยู่สองวาระถ้าเราได้เป็นอีกก็ สี่ปีวาระหน้าก็ไม่ก็ลงลงไม่ได้
ไม่ได้แล้ว อ๋อคือได้
เว้นวรรคเว้นวรรค
อ่า
เห็น
ค่ะ
ได้สองวาระนะฮะ
รัก
มาขอตำแหน่ง
ครับ
นายก เทศมนตรีตำบลกุลคำกับหลวงปู่นะวันนี้แหละ
อ่าวันนี้ท่านนายก
สาธุสา
ขอบารมีหลวงปู่
ตัดผมทรงใหม่ด้วย
ช่วยช่วย
หล่อด้วยวันนี้ อ
ขือบารมีองค์ปู่นะคะ
ม ค่ะ
จงประทานพรให้นะคะพรใดที่ขอก็
สาธุ สาธุคอยได้เด้อค่ะ
ครับครับครับ
ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะคะ
ครับครับครับ
โอ้
อืม
สาธุขอ
อืม
เสียบอยเสีย
ให้
ค่ะ
บอยก็ลงให้ในหลักตอนนี้นายกลง
ขอให้ได้นะคะ
โพสต์ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ขอ
ค่ะ
อนุญาตใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตก่อน
อืม
อ๋อ
จ้ะ
ต้องไปขออนุญาตใช้เสียงก่อน
ขอวันวันสองวันนี่แหละ
ถึงจะถึงจะวิ่งหาเสียงได้
ค่ะ
ครับ
ขอให้ท่านนายกโชคดีนะคะสำหรับคลิป
แล้วก็จะเป็นการ
ครับครับ
นี้สวัสดี
เลือกตั้งครั้ง
ครับครับ
ค่ะ
ค่
แรกของ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสือเด้ง
ะ
ค่ะ
แล้วนะ
ค่ะ สาธุ สาธุนะคะ เพราะว่าท่านนายกนะคะ
เพราะ เพราะ
เป็นกันเองมากนะคะก็
เออเสือเด้งเป็นคนที่นี่แล้ว เราจะได้เลือกตั้งครั้งแรกแล้ว
เป็นถือว่า
เอาเนี่ยอันอัน ดอกไม้ดอกไม้เอา
อ๋อ ลุงบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ
คนทำก็
ก็สาธุ สาธุนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ่านะฮะคลิปนี้ก็ขอขอบ
นี่นะคะ ลุงมาช่วยตรงกลางเลย โอ้ย ไปง่ายเลยทีนี้ เราอยู่ขอบเราก็เบาเลยนะ เพราะว่าน้ำหนักลุงเอาหมดแล้ว ลุงสูง
จะว่าวะ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงวางบันไดก่อนแล้วลุงรับ เออ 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 เฮ้ย เกือบไม่รอด
อ้าวคุณว่าไง
<laughs> ฮะเสียเสร็จแล้วป่ะปู
เรา ออกกำลังกายอะไร
โอ้ย
ขาลอง
โอ้ย ตอนแรกว่าจะทำแล้วค่อยเก็บ ตอนนี้เก็บเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่า
เจ้าปูเห็ด
ลุงจะทำแล้ว ลุงจะทำรั้วแล้วนะ เก็บเลย เก็บไว้ทำกับข้าว
เสือแสบเดี๋ยวเนาะ
เสียดาย เสียดาย กำลังงาม
ฮะ บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เก็บไปไว้ทำกับข้าว โอ้
ทำอะไร
เพราะว่าลุงทำรั้วตรงนี้
งานยังไง
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ที่บาน ป่าชิ้นแบบเขาก็คิดนะ เสือ ตั้งบ่ผิดกับพี่เสือ
กำลังงาม กำลังงาม
เสือไปแน่
ลุงจะทำรั้วทำกำแพง
เอามาไว้หน่อย นะครับ
เดี๋ยวเราเก็บมันก็ขึ้นมาใหม่
อ้าวที่ดึงมันออกก็เก็บเอาแต่ยอดมัน
เอามันจะขึ้นไหมลุงมันจะงาม
เอา
เก็บ
เก็บเอายอดไปซะก่อนนะยอดมันซะก่อนนะ
เขาสิได้เอาใบอ่อนมันพร้อมเด้
เออเอาโอเคเขาให้ไปเยอะกินเสียดายด้วย
อืมเขาเอาไปแกง
โอ้แกงแซ่บซะด้วยนั่น
แมน อ่อมใส่หมู มันก็จะขึ้นใหม่อีกรอบมันก็จะสวยนะ เอฟ ซี นะ เก็บไปจนรุ่น โอ้ ดอกสบาสวยจัง ปาดนี่งามเลย ผักนั้นเราเก็บแบบนี้แหละมันก็จะงามตลอดเลย โอ้ยได้แล้วกับข้าว งามบ่
นั่นแหละ
เออเออ เออ เออ ไป ไปเลยเดินตรง มาแบกเหล็กไปให้ลุงช่างนะคะสี่เส้นนะคะมันต่อกันเนาะ บอกว่าสามคนเนี่ยตรงกลางกลัวมัน หักออกนะเนี่ย ปูยาวกว่าไหม เออไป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  เออลุงจะเข้ากลางลุงจะเข้ากลางพอดีลุงแบกหมดเลยลุงเข้ากลางนะ เออโอ้ยลุงสูง <laughs> โอ้ยเบาเบาเบา